มาแล้วพี่โอ้ยโอ้ย โอ้ย ปลาเข็งไงครับพี่น้อง ปูดเกือบทอมือครับพี่น้องผม อืมไอ้ชันครับไอ้ชัน ปวดปวดปวดโอ้โอ้ ถือโอกาสสวัสดีนะครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับพี่น้องผม พบกันอีกแล้วครับพี่น้องกับจารย์วูอีสานสอนครับพี่น้องผม เหมือนเดิมเช่นเคยครับพี่น้องบ่เช่นเคยแต่บรรยากาศที่คือเก่าแหละครับพี่น้องเอ้ย ใส่เบ็ดครับมื้อนี้ สูตรใหม่ครับล่องใหม่ครับล่องใหม่พี่น้องผม นะครับพี่น้อง แมงซ่อนนะครับพี่น้อง แมงจีซ่อนนะครับพี่น้อง ไป หายำมาเหมือนกันนะครับพี่น้องบ่ได้หาไกลนะครับน้ำฟังห้วยนี่ละ เยอะแยะครับกลางคืน มันคือห้องคักห้องแน่แท้ว่าสนอกก็เลย คิดแผนออกซะ เอามาใส่เบ็ดครับมื้อนี้เบ็ดเฮาบ่มาหลายนะครับ ประมาณสามสิบหลังครับพี่น้อง คันใดพอสามสิบตัวนี่ก็แปดโลพุ่นเลยเนาะ <laughs> ขั้นขั้นหมานหวะนะครับพี่น้อง อืม ไปลุ้นไปชมนำกันครับ แต่ว่าตอนใส่นี่จักสิใส่ให้พี่น้องเบิ่งนำบ่บุ แต่ว่าวิธีการใส่ไผก็สิจักอยู่ดอกเนาะพี่น้อง จังถ้าลุ้นกันมื้อแลงเอาเด้อพี่น้อง จารย์วูคนบ่หมันสิพาพี่น้อง หมันหรือบ่หมันก็ต้องต้องลุ้นต้องชมกันมื้อแลงนี่แหละครับ นี่ครับ สายห้วยลงไปนี่นะครับ ตามธรรมดาจารย์วูว่า หา อ้อยหนูนะครับ มันสวบปุ๊ปุ๊ปิ๊ปิ๊อยู่กลางคืนมานะครับพี่น้อง อันนี้ก็บ่พลาดเด้พี่น้องเขาครับเขา อ้อยหนูครับ อ้อยหนูไปนำนะครับพี่น้องเพื่อฟุกนะครับ แต่ว่ามันคือปาดติโทล่มแห้งซะเหลือเกินพี่น้องวอมพุ่น ใบย่างปิวย่องย่องอยู่พุ่นพี่น้องโอ้ยโพดโพดซะเหลือเกินมื้อนี้ ล่มนะครับ ล่มแห้งล่มแห้ง แต่ว่าก็ต้องลุ้นนะครับ ว่ามันสิหมานหรือไม่นะครับพี่น้อง ไปลุ้นกันนะครับเมื่อแลงพี่น้อง อี พี หนึ่งครับ รอบยามมื้อเช้าคันหมานก็สิเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าหั่น คันบ่หมานก็ถือว่าเจ้าเด้อพี่น้องผม เจ้าครับเจ้าคันบ่หมานนะครับ สิบ่ลงนะ <laughs> ไปครับ เว้าหลายยายห่าง พูดมากปากเปียกเลยครับพี่น้องไป ขออนุญาตไปใส่ไว้ก่อนนะครับมื้อแลงจังพ้อกันเด้อพี่น้องผม ที่สุดและที่สุดของบรรยากาศครับพี่น้องผม สวัสดีรอบค่ำครับพี่น้อง คันบ่เพื่อพี่เพื่อน้องบ่มานะครับมื้อนี้ แต่เสื้อก็สามตัวแล้วพี่น้องผม หนาวกับหนาว แต่ว่าก็ เพื่อพี่เพื่อน้องครับ อืมสั่นเดินๆพี่น้องเอ้ยพี่น้องผม ขี้มูกก็ย้อยขี่รถมานำทางมาหั่นครับ ไปลุยกันครับฮอดเวลายามแล้วพี่น้องเอ้ย คันบ่ไปก็บ่ได้พี่น้อง ก็เพื่อพี่เพื่อน้องนี่แหละครับ ไปลุยกันครับ บ่ได้ปลาก็ได้กบบ่ได้กบก็ได้หนูครับมื้อนี้ เฮ้ยหนาวครับไป ไปลุยกันครับ หนาวพี่น้องเอ้ย มาเล่นกับน้ำอีกครับ นี่แหละครับพี่น้อง หลังแหลกแหกมันพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับ ปลายเบ็ดแทบสิบ่ติงครับพี่น้อง ปลาเข็งครับ โอ้ย เสียหายเสียหายยับเยินพี่น้องเอ้ย เออ เอาเอาเอาถือว่าเป็นแต้มนะครับนี่ ถือว่าเป็นแต้มครับ เอาแล้วจารย์วูเอ้ย สายบ่หมาน หนาวกะหนาวพี่น้อง แนวแก้หนาวก็บ่ได้เอามา โอ้นี่ก็คือสิแม่นนะครับพี่น้อง สงสัยแล้วครับ บ้า แม่นอีหลีครับพี่น้องผม คันเบ็ดฮอดก็บ่ติงแฮงนะครับงอกงอกอยู่นี่ ปลาหยัง <laughs> ปลาเข็งคือกันครับพี่น้องโอ้ แต่ว่ากระโตใหญ่นะครับกำเกือบแตกนะครับพี่น้องปลาเข็งหวยครับพี่น้องผม โอ้ย มาขี้ไล่แท้จานโว้ยจานโว้ เอา ไปรุ่นเอาหลังไหมครับ อยู่ตรงข้ามกันเลยครับพี่น้อง คันเบ็ดงอกงอกอยู่อีกแล้วครับ โอ้ ถือกอีกนะครับพี่น้อง สามตัวซ้อนเลยครับพี่น้องผม ยกขังกันเลยนะครับ โอ้ย เอาเอาไปเอามาก็สิพ่อปนเด้พี่น้อง คันแบบนี้นะโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่แน่นะครับ ตัวตึงขึ้นมาอีกน้อยหนึ่งนะครับพี่น้องผม โอ้ ถือว่าปนอิ่มนะครับนี่ สาสามตัวแล้วครับพี่น้องสามตัวปน อ่ะ นับแต้มกันไปครับพี่น้องผม อือฮึ โอ้หลังนี้ก็ถือกอีกครับพี่น้องผม อืมนี่ครับนี่ค นะครับเบิ่งพยายามเบิ่งเบ็ดครับ แทบสิบโอ้ยโอ้โห โอ้ โอ้ ปลาโถ บุ้ย ปลาเข็งใหญ่ครับพี่น้อง บูเกือบทอมือครับพี่น้องผม โอ้ย เกือบทอมือจารย์วูนะครับพี่น้อง โอ้ยตัวเป็ดกับเป็ดเนี่ยจะพี่น้องผม เพีย ว่านั่นปลาเข็งเลี้ยงเขานะครับพี่น้อง แต่ว่านี่ปลาเข็งห้วยครับผม โอ้แก้ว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  เอาสันเอาก็เอาครับ โอ้ ยัดเสียบเนี่ยครับพี่น้อง เสียบเนี่ยนี่เขาเสียบดากมันนะครับ หูแล้วว่ามันบ่มีปลาแนวอื่นสวบดอกพี่น้อง เสียบขดมันไปเลยนะครับพี่น้องผม ปลาเข็งครับปลาเข็งล้วนๆ <laughs> อะ เสียบเอาปลาเข็งนี่แหละพี่น้องผม ไปลุยไหมครับนี่กวางเขานะครับพี่น้อง กวางเขากับกวางไว้อย่างดีครับพี่น้องบ่มีหนูพ่อตัวนะครับ ยังจะติกหมันจันวูว่าท่านได้ทำงานครับพี่น้องมื้อนี้ ยามเบ็ดไปก่อนครับ พี่น้องเอ้ย หลังจากที่ยามไปยามมาครับพี่น้อง เงียเบิดครับพี่น้องผม หาครับ หาเอาน้ำฟังห้วยนี่แหละพี่น้อง เสียมก็บ่มีครับ เอาไม้พายขุดเอาครับพี่น้องผม อุ้ย เจอแล้วพี่น้อง นี่ครับ ขี้ไก่เดียนครับพี่น้องผม อุ้ยแก้วครับนี่ครับโอ้ได้ขี้ไก่เดือนครับพี่น้อง เป็นขี้ไก่เดือนครับ เขาล็อกแล้วงานนี่ คือสิพ่อแก้ขัดได้อยู่นะครับพี่น้อง เรียบร้อยนะครับนี่สำหรับขี้ไก่เดือนนะครับพี่น้อง เอาไม้พายขุดเอาหันละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังไดได้ครับ แม่งซ่อนเบิดพี่น้อง มันก็ต้องจำเป็นแหละครับขุดเอาน้ำนี่ครับพี่น้องผมนี่ น้ำฟังห่วยเลยนะครับ เออ เมียครับเมีย เศร้าหนาวละบัน ชักสีเหี้ยออกพุ่นละพี่น้องเอ้ยแต่เสือก็หลายตัวเพียงแล้วนะครับ ไปครับไปหาเสียบเหี้ยนะครับ หลังจากที่แม่งซ่อนเบิดนะครับไปลุ้นกันมืออื่นอันใดสิมันก็กัน โอ้เรียบร้อยอีกแล้วครับพี่น้อง ยามกลับครับโอ้ขาวจานพันนี่พี่น้อง ขาวจานพันเลยครับพี่น้องผม อืมไอ้ชันครับไอ้ชัน ปวดปวดปวดโอ้โอ้ เอาละครับเอาละครับ เอาละครับ นี่พี่น้องเอา โอ้ถือว่าเป็นแต้มนะครับพี่น้องผมโอ้ย พอดีกำครับพี่น้องผม สวยงามครับ สวยงามเลยนะครับพี่น้อง กำลังรุ่นกำดีครับ โอ้แก้ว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  ตัวดำดีดีพี่น้อง ปลาผักตบนะครับ ครับโอ้รุ่นกำลังพอดีปนครับพี่น้อง เอา ปลดครับโอ้ เรียบร้อย นี่แน่แม่ ที่มันถือแตะปลาเข็งอยู่นี่ก็บ่ไหวเลยเนาะพี่น้องเอ้ยขุดแม่งซ่อนเบิดมือเบิดเว้น เอาใส่ถุงไปแล้วนะครับ ปลาคอใส่ไว้ดอกพี่น้องแนวมันโดดเปลี่ยนครับ <laughs> ปลาเข็งนี่แนวมันตะแลดตะแลดไปซื่อๆพี่น้อง เอาเปลี่ยนเหยื่อเลยครับบัด บ่มีเหยื่อเสียบแล้วเราต้องใส่ขี้กระเดียนครับ ขออนุญาตเสียบครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ นี่ครับผลการผลงานครับพี่น้อง ปลาเข็งมีแต่แม่ใหญ่ๆนะครับพี่น้อง ปลาคอก็รุ่นกำดีอยู่นะครับ คนกินบ่เบิดครับพี่น้องงานนี้ ว่าสิหากบก็บ่ได้พ่อโตครับ หนูว่าซั่นอ้อยไว้อย่างดีพี่น้อง ก็บ่ได้พ่อโตครับพี่น้อง สงสัยมันสินอนกอดภรรยาอยู่นะครับ โอ้ย นี่แหละครับเบิดหมันของมื้อนี้พี่น้อง ค่ำคืนนี้นะครับได้ปลาห้าตัวนะครับพี่น้องผม ปลาเข็งสี่ตัวกับปลาคอตัวหนึ่งครับพี่น้องผม ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จดิ แม่นว่าพี่น้องซ้ำนี่นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่มีหยังหลายนะครับ มายามเบ็ดครับพี่น้องฟ้ามรสุมลมหนาวมาพี่น้อง นอนกอดภรรยาอยู่บ้านก็ว่ามันสิดีก็นี่อยู่บ่ คือมันสิบ่ได้กินหยังเลยครับพี่น้อง คันนี้ข้าแต่นอนกอดภรรยาอยู่บ่ได้พ่อโตนะครับ อันนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับพี่น้องมื้ออื่นเช้า ได้แล้วง่ายนะครับ รอบเช้าจังมาลุ้นอีกนะครับพี่น้องสำหรับรอบนี้นะครับฝากพี่ต้อนน้องไว้ซ้ำนี่แหละจังพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องผม สำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับผม อ้าวพอได้ปนครับพอได้ปน นี่ครับ